Lore ของ Flying Dutchman ใน Terraria ต้นแบบในตำนานชื่อ Flying Dutchman มาจากเรื่องเล่าเรือผีสิงของกะลาสีตะวันตก ว่ากันว่าเป็นเรือที่ต้องคำสาปให้แล่นไปชั่วนิรันดร์ไม่สามารถเทียบท่าหรือขึ้นฝั่งได้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของโชคร้าย เวลาที่เรือทะเลเจอมัน ใน Terraria หลังจากผู้เล่นเข้าสู่ Hard Mode แล้วจัดการ Pirate Invasion Event จะมีเรือผีโจรสลัดลอยมาปรากฏเหนือสนามรบ ซึ่งก็คือ Flying Dutchman มันไม่ใช่บอสเดี่ยวๆแบบ Eye of Cthulhu หรือ Moon Lord แต่เป็นเหมือนยานรบลอยฟ้าที่เสกโจรสลัดออกมาเรื่อยๆ ตัวมันยิงปืนใหญ่จากป้อมปืนบนเรือได้ และจะปรากฏหลายลำใน Invasion เดียว การทำลายเรือจะช่วยลดความคืบหน้าของ Invasion อย่างมาก ถือว่าเป็นเป้าหมายใหญ่ของอีเวนต์ ความเชื่อมโยงเชิงสัญลักษณ์ การเอา Flying Dutchman มาใส่ใน Terraria คือการทำให้ Pirate Invasion ดูเหนือจริงมากขึ้น เพราะจากตำนานเรือผีคือสิ่งที่ไม่มีวันจม แต่ใน Terraria ผู้เล่นสามารถยิงปืน ยิงลูกธนู หรือใช้เวทมนต์ทำลายมันได้ สื่อว่าแม้แต่ตำนานก็ยังไม่รอดจากมือของผู้เล่น และนี่ก็คือ